สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกๆคนนะครับมาดูความเหมือนที่แตกต่างนะครับของ2ภาพนี้นะฮะใครที่มองผ่านๆไปเนี่ยคงจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสีเดียวกันนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น pied American dark green นะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าขน pied ของฝั่ง green เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะดูกันที่เล็บนะฮะถ้าเล็บของนก pied เนี่ยจะเป็นสีขาวใสนะครับใช้สำหรับการดู นกทั่วๆไปที่เป็นนก pied นะครับถ้าพ่อแม่ pied ออกมาแล้วลูกไม่มี pied ขนนะครับก็เราจะดูกันที่เล็บนะครับว่าเล็บเป็นสีขาวใสหรือเปล่าวิธีเช็คเพศเช่นเดียวกันนะฮะกางปีกและดูที่ rump นะครับ มาตัวที่2นะฮะตัวนี้จะเป็น pastel dark green นะครับดูยังไงเหรอฮะถึงเป็นพาสเทลพาสเทลทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะดูที่ปลายปีกนะครับปลายปีกจะเป็นสีน้ำตาลไหมนะฮะแบบนี้เลยนะครับดูได้ทุกสีนะครับที่เป็นพาสเทลนะฮะจะเห็นชัดมากแล้วก็ขอบปีกของเขานะครับก็จะมีเกล็ดนะครับยิ่งตัวผู้เนี่ยจะยิ่งชัดเจนมากๆเลยนะครับ นะนี่แหละครับนี่คือ pastel dark green นะครับวิธีการเช็คเพศเช่นเดียวกันนะฮะเราก็จะดูเบื้องต้นนะฮะดูที่ปีกนะครับแล้วก็ดูที่ rump ของเขานะฮะแต่2ตัวนี้เราจะไม่เฉลยนะฮะรอให้ทุกคนมาให้คำตอบกันนะครับว่าเป็นผู้หรือเมียฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย